เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นหมาป่านะครับไปกัน รอ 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 รอเข้าเกม สวย เอานะครับ ตอนนี้ก็มาที่เกมแรกนะครับ พอดีผมไม่ค่อยได้ลงคลิปพอดีแบบไม่ว่างครับ เปิดมาผมก็เลือก Desert นะครับ ไม่รู้นะว่าจะเจอใครมา ก็อยากลองอยู่หรอกมาเลยครับ ก็แบบไม่ค่อยได้ลงคลิปนะก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ พอดีแบบไม่ว่างจริงๆนะครับ ไป let's go โดดมันลิจาโดด โดด มาครับโดดสวย ตอนนี้เราก็มาแล้วไหนวะอยู่ไหนวะทุกคน เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วไปนะครับ ตอนนี้โดดอีกไม่เป็นนินจาเลยเนาะกูมาครับโดดสู้อุ้ย yes อย่างคม อันนี้คมนะ อันนี้คมนะ คมนะทุกคนคมนะ เกมที่สองนะครับ ผมต่อไปเราทุกคนคิดว่าผมจะชนะได้ไหมทุกคนคิดว่าผมชนะกดหนึ่งไม่ชนะกดสองมาเลยมาครับ มาครับกระโดดไปสามไม่สามก็สี่นะครับมามาแล้วมาแล้วอุ้ยเขาเปิดผมนะอย่าเปิดผมผมยิงหัวแตกสวย ย่อย่อไปก่อนนะแบบสุภาพนะครับเราก็ต้องแบบสุภาพนิดนึง เราต้องสุภาพธรรมดามาครับเกมต่อไปเขาพี่เขาเลือกครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอันนี้ไปก่อน โอเค สวย อุ้ย ลูกซอง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเขาจะเปลี่ยนไหมนะเดี๋ยวดูดูนี่ไงมา อุ้ยลองคู่ด้วย เย้มาเลย สวยแบบนี้ก็สวย มา มาเลย มาเลยสามนะครับ มาเดี๋ยวเราก็แบบอ้างๆหน้าพี่เขาเฮ้ยยิงมาเลยครับยิงมาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมยืนให้ตรงๆเนี่ยมาดิพี่เนี่ยหมุน360องศาเนี่ยมาพี่ มาดิเดี๋ยวพี่มาเลยเนี่ยโอ้ผมก็แบบรอพี่อยู่ตั้งนานพี่ก็มาเร็วๆหน่อยครับเฮ้ยพี่เขาไม่มาเราก็ยืนรอหมุนติ้วๆ360องศาไปครับ เดี๋ยวเราไปกันก็ได้มา มาแล้วตอนนี้เราก็ลงมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดนหัว หรือว่าโดนตัววะนี่ไงพี่เขาก็แบบเล็งๆไว้ <laughs> เราก็ต้องแบบอันนี้เอาไว้ก่อนโอเคระแวงแล้วระแวงมาครับเดี๋ยวเราเลือกเป็นอันนี้ไปก่อนสวยมาเลยมามามาแบบขอเอาจริงละเอาจริงละมามามาเอาจริงนะครับมาเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมมันสบายทำไปสบายแล้วก็บวกครับเข้าบวกเข้าชาร์จชาร์จสวยมาละนี่หัว เดี๋ยวเราสลับสลับสลับเลยแป๊บนึงนะยิงก่อนสวยสลับสวย แตกเอ้ยไม่แตกมันไปได้ไงวะเป้งแตกสุดยอด นี่เราก็แบบมีมารยาทนะครับ มีมารยาทเอาไว้ ให้พี่เขาแบบไม่โกรธเรา มานะครับ ต่อไปผมก็เลือกเป็นเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลือกไอวอลเหมือนเดิม ต่อไปผมก็เลือก ลูกซองนะครับ แต่ว่าเป็นซองอีกแบบนึงนะไม่ใช่ซองควง มานะครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะเลือกซองยาวนะแต่ไม่เอาด้วย มาครับกระโดดเหมือนนินจาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ เมื่อไรจะปล่อยขอบคุณ ตอนนี้เราก็โจจีเอ็มปล่อยนะครับหยอกเล่นนะเกมปล่อยมาอุ้ยหัวสวย หัว1 เมกก็คุ้มค่าคุ้มค่าย่อเหมือนเดิมย่อเหมือนเดิม ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปพอดีแบบผมไม่ว่างเหนื่อยกับการทำคลิป ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดีนะครับ ก็ไปต่อไปกันต่อไปกันต่อ เอาแล้วมา ตอนนี้ใครจะแตกครับ ผมก็แบบอุ้ยจริงด้วย แลกกันนะอู้โอ้ย เฮ้ยพี่ชายเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าพี่ชาย เฮ้ยพี่ชายเล่นแรงนะแรงนะพี่ชาย เฮ้ยมันแบบเกินไปเปล่าพี่ชายมาอุ้ยซองคนกับดีเซิร์ตมา มาเลยมาเลยเราไม่ได้แบบหวั่นเกรงหวั่นกลัวครับมา พี่ชายอยากมาก็มาเลยพี่ผมไม่ได้กลัวพี่อยู่แล้วมาเลยมา มาครับ อะไรแป๊บโอเค มาครับมาไหนวะไอวอลหมูเด้งโอ้ย เฮ้ยเจอละยิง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 เฮ้ยตายวอลก่อนเดี๋ยวโดนยิงครับไปวิ่งชาร์จชาร์จยิงสวยแตกครับ มีอูกะแต่นั่นก็ จะอวดดีไหมไม่อวดดีกว่า คิดไว้เดี๋ยวพี่เขาโมโหครับมา เกมสุดท้ายนะครับเกมสุดท้าย เกมสุดท้ายนะครับ ไปดูกันไปดูกันผมจะชนะหรือแลกกันอีกครับ จะชนะหรือแลกครับมาครับจังหวะนี้โดดก่อนเอ้ยยิงยิงยิงสวยสวยตั้งให้มาก่อนสวย มาแล้วมาแล้วมายังไงต่อครับพี่เอซุดแตก เย้ชนะแล้วโว้เย้เย้ เย้ ชนะแล้ว
That's right, I'm the game champ.
แล้วก็
Old news.
ผมแบบที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขอโทษนะครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวครับ